อรุณสวัสดิ์คนไทยทุกคนด้วยผมนี่ก็เป็นเวลาประมาณ ตี 5:55บอกเลยว่าอย่างหนาวคอนออกปากนะคนดูหน้าหนาวมาเลยครับกราบสวัสดีหน้าหนาวคนไทยทุกคนด้วยผมหน้าหนาวเป็นยังไงกันบ้างครับผู้ดูอย่าลืมอาบน้ำนะครับอย่าลืมอาบน้ำไปโรงเรียนนะน้องๆไม่ใช่แบบมึงไม่อาบน้ำแล้วไปโรงเรียนนะลองกินออกอะ โอเคอะวันนี้พี่ก็จะมา เขาเรียกว่ามอบอันนี้ให้อีกรหัสหนึ่งครับเขาเรียกว่าผลช้างนะผมจะรีวิวว่าผมผลแมมมอสนะไม่รู้ว่าผลของใครของใครผลช้างอะระหว่างฟาร์มไม่ถึงเวลตันแล้วก็มาเก็บของทีหลังกับ เก็บของให้มันเต็มแล้วฟาร์มให้มันตันอันไหนดีอุ้ยผลอะไรเนี่ยผลแสง อ๋อกูนึกว่าได้ผลแสงไอ้เหี้ยขาไฟ โอเคผมจะเป็น เนี่ยเรียกผลแมมมอส ผมจะให้ผลอะไร <laughs> ผลอะไรอะ นี่เปล่ายอมรับ เอาไป โอเคถึง ยอมรับไปครับพูดดูครับ สองผลแรกผลหนึ่งนะครับพูดดูจังหวะนี้ผมได้ผลแมมมอสมันก็ถูกเหมือนกันนะ27 2,700,000โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผลเรียบแรกเอาเป็นว่า ได้มาสองผล ผลเลิฟ กับผลรู้สึกว่าจะมี <laughs> หรือเปล่า โอเคนี่ก็เป็นเล่นรหัสที่ ผมจะฟาร์มนะครับพูดดูแบบไม่ได้ฟาร์มไม่เล่นแมมมอสให้ดูนะครับพูดดูแบบ นี่ครับรหัสนี้ ดูมันยิ้ม โอ้ซีได้พูดดูก็ เช้าพอดีครับโอเคครับเราจะออกเดินทาง รุ่งเช้าเลยครับโอเคครับไปโลกที่3กัน ซึ่งพี่จะไปฟาร์ม โลกที่3เพราะว่ามันฟาร์มง่ายครับไม่ใช่ฟาร์มง่ายดิมันเขาเรียกว่า Mastery Peak อะไอ mastery อะ <laughs> เขาเรียกอะไรคือ mastery peak มันง่ายก็นะครับซึ่งวิธีการไปนะครับต้องไปแบบนี้ครับ <laughs> โอเคไปเลย นี่คือวิธีการไปเกาะสุดท้ายที่ถูกต้องเลยครับ <laughs> โอ้ย ซึ่งไอ้ mastery มันจะเพิ่มไวนะครับคุณดูครับ เพราะว่ามันเป็นบอสไม่ใช่เป็นบอสดิเป็น NPC ที่ น่าจะเวลสูงสุดเลยมั้ง 2,400 2,500 มันเนี่ย หุยตั้งพันอีกทั้ง1 กิโล 1 กิโลมีทั้งหมด โอ้1 กิโลก็เชียร์ละเดี๋ยว 1,000 เมตร 1,000 เมตรเท่ากับกี่กิโลครับ เดี๋ยวฮะ โอเคครับคนดูครับเรื่องนี้พี่ก็จะสแต็ก ผลแมมมอส กินเดี๋ยวนี้เลยครับ โอเคครับขออนุญาตสแต็กนะครับ โอ้เคยเป็นแมมมอสแล้วเชียว ผลแมมมอสเปิดใช้งาน เชี่ยมี5ท่าว่ะคนดูครับ1 2 3 4 5 5ท่าครับอันติตัววีครับ มาในๆก็ได้เนี่ยท่าแซดนะครับ มันคือท่าอะไรครับ เป็นเงา แมมมอสครับ เงาดำๆอ๋อเสียงต้นแมมมอส <laughs> ไม่ใช่ ปล่อยอะไรก็ไม่รู้ครับปล่อยออกไป3ทิศ3ทางเมื่อกี้ ดูไหมดูไหมดูไหม ปุ๊บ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  จี้ปล่อยพลังไปด้านหน้าบอกเลยว่าไกลอยู่นะครับ น่าจะสุดโขดหินนั่น หรือโคตรไกล แล้วปล่อยเร็วด้วยนะประเด็น ชี้สุดโขดหินเลย โอ้ยแต่ถ้าแบบเจอแบบตึงๆอ่ะโอ้ไม่ใช่แบบตึงๆแบบประชันหน้าประมาณเนี้ย แค่ทิศทางเนี่ยคุณดูแบบประมาณทิศทางเนี่ย ปึ๊บ นี่ ประมาณเนี้ยบอกเลยว่าแบบถือว่าศัตรูอยู่นี่กดใส่ปึ๊บปึ๊บโดนแน่นอนครับโดนจังๆครับระยะประมาณเนี้ย ไม่เกินนี้ครับบอกเลยว่าโคตรไกลโอเค พี่ขออนุญาตฟาร์ม mastery ให้ถึงเลเวล300ก่อนนะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูครับว่ามันเป็นยังไงครับนอนๆคลิปคนอื่นอาจจะรีวิวไปแล้วแต่พี่ก็รีวิวช้านิดหน่อย <laughs> โอเคครับก็ถือว่าพี่ได้มาครอบครองเลยครับถึงแม้มันจะไม่เป็นผลถาวร ก็ตามมันก็เล่นได้เหมือนกันขอแค่กูไม่แตก ผลปีศาจอันไหนมันก็ถาวรเหมือนกันให้หยอกโอเค ขออนุญาตฟาร์มเลยครับคุณดูครับ จบ เอาเลยครับก็ตัดภาพมาตรงนี้เลยนะครับเฉยๆนี่ก็อยู่ในห้องของ โดฟามิงโก้ครับเพิ่งเป็นโดฟามิงโก้โลกที่2ไงโลกที่1มันจะไม่ขนาดนี้ครับโลกที่1มันจะเป็นคุกโง่ๆครับแล้วก็เป็น ตัวที่แบบ ไม่โหดเลยแต่โลกที่2บอกเลยตัวโคตรโหดแต่เขาไม่เกิดนะเขาจะหลับอยู่เนี่ยยังไม่ตื่นอะไรเงี้ย โอเคซึ่งผมก็ฟาร์มมาใช้เวลาประมาณ1วันนี่ก็ฟาร์มถึงเลเวล300พอดีครับไอเขาเรียกอะไร เขาเรียกว่า <laughs> เรียกอะไรพี่ก็ลืมเนี่ย mastery เหรอเขาเรียก mastery ครับคนดูครับนะ มาเรามาดูกันเลยครับว่าระหว่าง5ท่าเนี่ยคือมันจะไม่เหมือนกันเลยครับบอกเลย แล้วก็มีท่าหนึ่งที่เป็น ulti แปลงร่างได้ด้วยครับบอกเลยโคตรจ้าบโคตรโกงนะคนดูโกงเชี่ยเลยครับ ถ้าใครเล่นเป็นแบบ น่าเป็นผลปีศาจที่มาใหม่อะผลของใครพี่ก็ ยังงงผลช้างของใครวะ ใครเด็กมันเข้าไป สุนิสาหรอสุนิสาแน่นอนพี่ว่านะ โอเคมาเริ่มท่าแรกเลยครับทุกคนดูครับ ท่าหนึ่งจะเป็นการปล่อยเงาครับ เงาของแมมมอธครับ เอ๊ะมันเงามีแต่ขาหน้านะคุณดู มันก็ปล่อยไป3ทิศทางแบบเนี้ยบอกเลยโคตรไก่เลยครับ เนี่ยดูไหมดูไหม มันเกินครึ่งเลยนะครับคุณดู ดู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  ดูดิสุดเนี่ยโคตรไก่ ส่วนท่า X ก็จะเป็น ประมาณนี้ครับท่า X เป็นการพุ่งชนแล้วก็งัดนะครับงัดทั้งงัดทั้งไม่ใช่อะไร อันนี้มันเพลงงัดทั้งงัด โอเคดูใหม่คุณดูภาพใกล้เด้อ นี่ครับ ประมาณนี้ พุ่งไปแล้วก็งัดครับแล้วก็ ศัตรูถ้าโดนมันจะพุ่งขึ้นแบบนี้ พุ่งขึ้นประมาณนี้ โอเคแล้วก็ท่าแซดแต่เขาดูครับ ท่าแซดก็จะ ปล่อยเงาดำอีกเลยครับ ทุบครับ พุ่งไปข้างนั้นแล้วทุบแบบดูดิ ท่า X ท่า2จะเป็นท่างัดขึ้นส่วนท่า3จะเป็น ท่าทุบลงนะครับ ใช้งงเขาเรียกว่าอะไรงวงเหรอกับงา เนี่ย ชี้ ส่วนท่า V จะเป็นอันติครับเดี๋ยวผมจะข้ามไปเลยครับเอาท่า F ก่อน ถ้าจะเป็นการชาร์จนะครับคุณดูครับ ยิ่งชาร์จยิ่งแรงนะคุณดู แล้วก็พุ่งไปครับคุณดูเชี่ยยังใหญ่ เอาไม่ครับคุณดูครับหรือถ้าใครเข้ามา อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันไปครับเมื่อกี้เราถึงตรงไหนครับเมื่อกี้เราถึงท่า Z ใช่ไหมครับ อ๋อไม่ใช่ท่า F ใช่ใช่ ท่า F ท่า F จะเป็นการชาร์จ 2จังหวะนะคุณดูส่วนท่า V คือulti นะครับจะแปลงร่างเป็นแมมมอธครับ บอกเลยว่าแอดมินหรือ GM เกมบอกเลยทำภาพโคตรสวยอ่ะดูดิ สวยจริงสวยจริงสวยจริงรายละเอียดทุกอันเลย ดูที่ เหมือนช้างในพระนเรศวร <laughs> การกล้วย ไม่ <laughs> เอาไว้บุหรี่ครับ เฮ้ยบอกเลยท่ามันจะเปลี่ยนนะคุณดูครับนี่ครับพอแปลงร่างเป็นแมมมอธเลยท่า Z จะเป็นการ ปล่อย2ครั้งนะคุณดู เนี่ยสี่โอ้ย2ครั้งแต่ยาวนะเนี่ยยาวไหมยาว ดูก่อนดูก่อนยาวปะยาวปะไกลปะ เชี่ยอย่างไกลกว้างด้วยประเด็น แล้วก็ท่า X นะครับ เชี่ยเหมือนเอฟเฟกต์จะเปลี่ยนไปเนี่ย ดูไหมดูไหมดูไหม เป็นการที่แบบพุ่งไปแล้วก็งัดเลยครับพุ่งเร็วด้วยประเด็น ปึ๊บ เชี่ย ส่วนท่า C นะครับ ต่อทุบลงเหมือนเดิมแต่จะพุ่งไปครับ ส่วนท่า F นะคุณดูเป็นท่าที่แบบโกงมากๆเลยครับถ้าเอาไปแบบ PVP พื้นที่โล่งครับ นี่ครับ มันโกงมากเลยครับถ้าไม่ชนอะไรแบบสิ่งกีดขวางที่แบบกำแพงอะไรเงี้ยมันจะไม่หยุดนะคุณดู เนี่ยถ้าไม่ติดเราก็ติดดิเอาตอนนั้นติดมึงยังหยุดแบบถ้าที่แคบอะไรประมาณนี้มันเสียเปรียบ <laughs> มันเสียเปรียบเขานะครับที่แคบนะ แต่ที่โล่งบอกเลยว่า easy เฮียโคตรโกงอ่ะคุณดู ส่วนท่า V ก็กลับคืนครับส่วนสภาพเดิม นะก็เป็นประมาณนี้ครับคุณดู <coughs> บุ้ม เชี่ยคำราม พุ่งไป ส่วน combo พี่ไม่รู้นะว่าเขาไป combo กับดาบไหนกับหมัดอะไรครับ นะก็เป็นประมาณนี้ครับ ถ้าแบบนี้ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ คือมา ใช้ skill ให้ดูเฉยๆนะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไร ก็คอยมาดูอีกทีนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่แล้วกด subscribe คอมเมนต์ได้ ว่าใจพี่ทำอะไร พี่ทำได้หมดแบบ เอ้ยเฮียมันเอาอีกแล้วไอตัวเดิมปะเนี่ย มิ่ง มันใช่ผลลาวาไงมันเป็นเผ่าเผ่าเงือกด้วยเผ่าเงือกหรือฉลามพี่ก็ไม่รู้ เห็นหาง ของกูยังไม่ครบเฉยๆเนี่ยไอ้สัส มาละใครมาใครมาใครมา ได้ยินเสียงนะได้ยินเสียง เดี๋ยวพี่จะไป PVP ให้ดูตาหนึ่งครับไม่รู้จะรอดหรือร่วง <laughs> เฮียไอ้นี่กีตาร์นี้เดี๋ยวนี้เขาฮิตกันเนาะไอ้กีตาร์ สีเขียวเนี่ยใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะไป PVP ให้ดูครับ พี่ยังไม่ชินนะ มาคนดูมาไม่รู้จะรอดหรือร่วง ทาวี แต่ไม่มีใครมาเลยวะ สักคนไหมสักคนไหมสักคนไหมเอาเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า ให้ส่องเลยปะ ไม่ไง มันอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่น ไม่ไงเอาดิ โอ้ยเหี้ยมันเรียกพวกมันมาไอ้เหี้ย มึงตายมึงตาย มึงตาย เฮ้ย ทำไมมี3ตัว เฮ้ยมันมีเยอะจังอ่ะคนดู กี่คนมันอ่ะเชื่อ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ น้องๆดูถูกใจกันบ้างไหมครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์นะครับอยากให้พี่ทำอะไรพี่ทำได้หมดครับนะ ก็จะมีแบบ EP แบบทำตามคำร้องขอท่านผู้ชม นะใครที่ combo นี้ก็ใครที่ เก่งแบบ combo ผลนี้ก็ช่วยคอมเมนต์นะว่ามันต้อง ไป combo กับอะไร แต่ก็ยังว่าแหละเกมนี้มันถ้าของไม่ครบมันก็ไม่ตึง หรือเปล่า <laughs> ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่เมื่อกี้ แรงอยู่นะ โอเคครับ bye bye ครับจุ๊บจุ๊บ See you again tomorrow ครับเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้าเป็นไรก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์ครับเป็นไงคนนำคลิปครับแบบนี้ พีทก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ไม่ไหวละ สมงสติไปหมดละ กดมั่วจนนิ้วหล่อน <laughs> แล้วต้อง combo ไงอ่ะ ปึ๊บเขียนสตูปึ๊บกดปึ๊บดาบปึ๊บ แล้วก็กดปึ๊บปึ๊บแล้วก็ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กดวิ่งปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้เหรอแปลงร่าง
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down.
ก็ดัน จมจม จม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 
Everybody knows I ain't faking now.
จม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 
Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone.
แล้วกด กลับไล่ไปเลยปึ๊บแล้วก็
I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up.
combo
I won't ever let the doubt creep in.
combo มั่วครับอันนี้ โอเคครับบ๊าย
Gotta pop a couple more aspirin.
บายครับ
I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright.
เชี่ยกู
Yeah, let's go.